สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มาดูมุมมองทองคำตามแบบฉบับของสี่สหายเทรดเดอร์กันค่ะ เริ่มต้นที่ Time Frame Week เหมือนเดิมนะคะ ใน Time Frame Week เนี่ยก็ยังคงมีทิศทางขาขึ้นเนาะ ขึ้นพัก ขึ้นพัก ขึ้น แล้วตอนนี้กำลังพักตัว ซึ่งจะเห็นได้ว่า อี เอ็ม เอ นะคะ จากเดิมที่เขาช้อนอยู่ด้านล่างเนี่ย ตอนนี้เขามาชนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นครั้งนี้ที่เขาพักตัวเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นการพักตัวครั้งสุดท้ายขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง อะไรประมาณนี้ หรืออีกมุมมองหนึ่งนะคะ ก็คือการพักตัวครั้งนี้ค่ะ อาจจะเป็นการพักตัวใหญ่ๆ เพื่อรอใน อี เอ็ม เอ ใน Time Frame Week เนี่ยขึ้นมาช้อนนะคะ โดยการพักตัวของเขาเนี่ยอาจจะต้องพอๆกับกรอบด้านล่างตรงนี้อีกทีหนึ่ง ซึ่งหน้างานเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ณปัจจุบันใน Time Frame Week ก็ยังคงมองว่าหน้า buy ยังคงได้เปรียบนะคะ เดี๋ยวเราตีกรอบ Time Frame Week เอาไว้ก่อน อันดับแรกนะคะ กรอบเขาก็จะอยู่ตรงนี้ ซึ่งเป็นการชุดการพักตัวเนาะ พอ drop ลงมาใน Time Frame Day นะคะ จะเห็นว่า อี เอ็ม เอ เขาพาดผ่านกลางเลย บ่งบอกอะไรเราได้บ้าง ก็สอดคล้องกันกับที่เราวิเคราะห์ใน Time Frame Week นะคะ ก็คือ อี เอ็ม เอ พาดผ่านกลาง ราคาเป็น sideway อยู่ใน Time Frame Day เนาะ สองนะคะ จะเห็นได้ว่าราคาเขาสามารถทำลาย Demand Zone ฝั่งซ้ายมือไปได้แล้วเรียบร้อยนะคะ บ่งบอกว่าชุดการเคลื่อนที่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ย กับชุดการเคลื่อนที่ที่ลงมาตรงเนี้ยค่ะ เป็นคนละชุดการเคลื่อนที่กันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอตีกรอบ Demand Zone บริเวณนี้ไปไว้ก่อนเนาะ แล้วก็จะมี Supply Zone อยู่ด้านบนบริเวณตรงนี้ อันนี้เป็นกรอบใหญ่ของ Day ซึ่งแนวรับแนวต้านเขาก็จะอยู่บริเวณตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ Day Sideway Week Sideway เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยจะมีโซนใช่ไหมคะ Drop Base Drop หรือว่าจะตีคลุมลงมาถึงนี่เลยก็ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอ drop ลงไปใน Time Frame สี่ ชั่วโมงเราจะเห็นอะไรกันบ้าง ใน Time Frame นี้เราเห็นแล้วเนาะว่าฝั่งซ้ายมือตรงนี้ครบจบชุดการเคลื่อนที่ปรับตัวมาเป็นขวามือแหละ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ขวามือที่ลงมาตรงนี้ค่ะ ครบจบชุดการเคลื่อนที่พร้อมที่จะปรับตัวขึ้นไปอย่างนี้หรือยัง พอ drop มาที่ Time Frame สี่ ชั่วโมงนะคะ จะเห็นได้ว่าจากเดิมที่ราคาเขาลงมาเกิดการพักตัวใช่ไหมคะ ที่เราเห็นใน time frame day แล้วราคาเขาก็ปรับตัวลงมาอย่างนี้เป็นแบบ mono wave เนาะ ทีนี้ราคาขึ้นมาใช้ pullback บริเวณแถวๆนี้แล้วเขาก็ไม่สามารถ new low ได้ บ่งบอกอะไรได้บ้างนะคะ บ่งบอกว่าชุดการเคลื่อนที่ที่ลงมาตรงนี้กับชุดการเคลื่อนที่ที่ขึ้นไปตรงนี้ค่ะ อาจจะเป็นชุดการเคลื่อนอาจจะเป็นคนละชุดการเคลื่อนที่กันนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการพักตัวบริเวณแถวๆนี้ที่เราตีเอาไว้อะค่ะ กรอบสีม่วงตรงนี้ กับการพักตัวบริเวณนี้ที่ขึ้นมาเนี่ย จะเห็นว่าชุดการพักตัวของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่างแล้วก็ใหญ่กันอย่างชัดเจนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนตัวมองว่าชุดการเคลื่อนที่ที่ลงมาตรงนี้คนละชุดเป็นคนละชุดการเคลื่อนที่กับชุดที่ขึ้นไปเรียบร้อยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สนับสนุนเหตุผลของเราก็คือ หนึ่ง ใช่ไหม ใช้ pullback แล้วราคาไม่ new low และ สอง ราคาขึ้นมาเกิดสัญญาณ hidden นะคะ แต่ว่าราคาก็ไม่สามารถ new low ได้อีกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะใน time frame นี้ ตอนนี้ราคาเขากำลังเคลื่อนที่เป็นทิศทางขาขึ้นเนาะ เป็นขึ้น พัก ขึ้น พัก แล้วก็กำลังขึ้นอยู่ นี่นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ drop ลงไปดูใน time frame ย่อยนะคะว่าการเคลื่อนที่ที่เขาขึ้นที่กำลังขึ้นอยู่ตรงนี้เนี่ยค่ะ เคลื่อนที่ครบหรือว่าจบชุดการเคลื่อนที่แล้วหรือยังนะ อ่ะแล้ว drop มาใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะคะ สิ่งที่เห็นก็คือราคาสามารถทำลายสวิงฝั่งซ้ายมือตรงนี้ไปได้เนาะหรือว่า supply zone นะคะ แล้วก็ราคาย่อลงมาไม่สามารถทำ new low ได้ บ่งบอกอะไรก็คือบ่งบอกว่าซ้ายมือที่เคลื่อนที่ลงมาตรงนี้ค่ะ ครบจบชุดการเคลื่อนที่นะคะ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับใน time frame สี่ชั่วโมงที่เรามองว่าตรงเนี้ยทั้งก้อนเนี่ยคือการพักตัว ทั้งก้อนตรงนี้คือการพักตัว แล้วก็ปรับตัวเป็นทิศทางขาขึ้น เพราะฉะนั้นใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะคะ สิ่งที่เห็นก็คือขึ้น พัก ขึ้น แล้วตอนนี้ก็กำลังพักตัว ซึ่งการพักตัวของเขานะคะ ยังคงพอๆกันกับชุดการพักตัวก่อนหน้าตรงนี้อยู่ ยังได้อยู่ นี่ ยังได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ส่วนตัวณวันนี้เนาะ ก็มองว่าถ้าราคาลงมาเกิดสัญญาณ hidden เกิดการ confirm ใดๆก็ตามนะคะ มองว่ามีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นไปได้อีกอย่างน้อย หนึ่งชุดเนาะ ซึ่งเขาก็มีโซน in zone อยู่บริเวณแถวๆนี้ด้วย นี่ อันนี้อย่างน้อยๆเนาะเขามีโอกาสที่จะเคลื่อนที่ขึ้นมาได้อยู่แถวๆนี้ ได้อีกหนึ่งชุดแล้วก็อาจจะเกิดการพักตัวอีกหนึ่งครั้งเล็กๆพอๆกันกับด้านล่างแล้วก็ขึ้นอีกหนึ่งชุดแล้วค่อยพักตัวใหญ่ อย่างนี้ อันนี้มุมมองแรกนะคะ กับอีกมุมมองหนึ่งนะคะ ก็คือมองว่าอันนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นครบแล้ว เพราะว่ามันเกิดการพักตัวสองครั้งใช่ไหมคะ นี่ ถ้าราคาแล้วถ้าราคาลงมาค่ะ แล้วเกิดสัญญาณที่เกิดการ confirm ให้ buy แต่ว่า buy เท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นเนาะ buy เท่าไหร่ก็โดนตบ buy เกิดสัญญาณคลาสสิกได้โดนตบลงมาเริ่มที่จะออกข้างออกข้าง อี เอ็ม เอ จากเดิมใน time frame เนี้ยที่ช้อนอยู่ด้านล่างใช่ไหมคะ เริ่มตัดแล้วก็เริ่มกดอะไรแบบนี้ ใน time frame เอ เอช สี่ จากช้อนอยู่ก็เริ่มที่จะเปลี่ยนลงมาเป็นกดลงอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเปลี่ยนใจมองหน้า sell มากกว่า แต่ณปัจจุบันเนาะ ขอยังคงมองหน้า buy อยู่นะคะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นวันศุกร์สุดท้ายของเดือน แล้วก็เป็นศุกร์สุดท้ายของปีด้วย ยังไงรบกวนเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ปีหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย